ถูกสามงวดสี่งวดแล้ว
โอ้สามสี่งวดแล้วเหรอครับเนี่ย
บ่ได้มาหาจักเที่ย
จ้ะตะเกียวเขาอยู่พุ่นน่ะ
อ่
อ๋อ
หนึ่งสี่ก็ถูก
ามาถือดู
วันนี้ก็
ไปเกี่ยวเขา
ประมาณสามสามหกหรือหกสามนี่ล่ะจำบ่ได้แล้วมัน
โอ้โห
นี่มัน
งวดเมื่อกี้ถูกตัวไหนแม่
แล้วก็ เจ็ดเก้าก็ถูกวันนี้
เออ
งวดมันถูกเก้าหนึ่งนะ
ครับ
ล่างเก้าหนึ่ง งวด บาทนี้งวด ห้าแปดก็ถูก
เออ
แต่ว่าบ่ได้หลาย บาทนี้แปดเก้าบัดมันหนึ่ง
เมื่อกี้แปดเก้าบ่แม่
จ้ะ
แปดเก้า
ไปข้ามเอาแล้วจ้ะ
สวัสดีเนาะแม่ สวัสดีแม่ดวง
ครับสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีแม่ดวงครับ
สวัสดีค่ะแฟนคลิปทั้งหลาย
ครับผม
ได้ยินข่าวว่าอันถูกหลายงวดแล้วเขาเจ้าว่า
ให้ดวง อืม
ถูกกี่งวดแล้วแม่
จ้ะ ถูกสามงวดสี่งวดแล้ว
โอ้สามสี่งวดแล้วเหรอครับเนี่ย
บ่ได้มาหาจักเที่ย
จ้ะตะเกียวเขาอยู่พุ่นน่ะ
อ๋อ
อ่ามาถือดู
หนึ่งสี่ก็ถูก วันนี้ก็
ไปเกี่ยวเขา
ประมาณสามสามหกหรือหกสามนี่ล่ะจำบ่ได้แล้วมัน
โอ้โห
นี่มัน
งวดเมื่อกี้ถูกตัวไหนแม่
แล้วก็ เจ็ดเก้าก็ถูกวันนี้
เออ
งวดมันถูกเก้าหนึ่งนะ
ครับ
ล่างเก้าหนึ่ง งวด บาทนี้งวด ห้าแปดก็ถูก
เออ
แต่ว่าบ่ได้หลาย บาทนี้ แปดเก้าบัดมันหนึ่ง
เมื่อกี้แปดเก้าบ่แม่
จ้ะ
อืมเป็นเลขฝันหรือว่าเลขภูมิเจ้าที่มาบอกครับแม่ครับ
เลขฝันฝันวานได้ที่อันกำปลานะ
เออ
แปดห้าแปดนะ
อืม
กำฝันว่าได้กำปลา เนี่ยก็เลยตีใส่อัน อันห้าแปดมือเป็นห้าปลาเป็นแปดแล้วสั่น
ครับ
กับเจ็ดเก้า
โอ
เพราะว่ากำเอา
้ ครับ อันนี้คือเท้าความงวดก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ที่มาที่ไปนะครับ
จ้ะ
ถูกมานี่สามสี่งวดติดแล้วใช่ไหมแม่
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าถูกก็ไม่หลายใช่ไหมครับแม่
บ่หลายบ่พอสิได้เฮ็ดเฮียน
อืม
<laughs>
อืม
<laughs>
อันไปหาซื้อบ่ได้มีแต่เต็มตาอังตาถือเลขกันไหม
บางอันนี้ก็ถือเลขกันบ่จ้า
จ้ะ
อืมแปดเก้าแปด
หาซื้อซ้ำซ้ำเจ้ามือพุ่นน่ะบ่ได้ หาซื้อไปลอตเตอรี่ก็บ่ได้
อืม บ่ได้มาหาแม่จักเที่ยนกก็ยากคือกันแม่ปลูกอันนี้หยังขายเนี่ย
จ้ะ ปลูกผักปลูกบักอื้อจ้ะ
บักอื้อ อืมคือแม่ก็บ่ค่อยเห็นหงเนาะแต่แม่ก็ปลูกได้เสยเนาะ
จ้ะ คอยข้ามเฮ็ด หดเอาพ่อใหญ่ก็หดซอยบ่ได้จ้ะ
อืม บ่แล้วแล้ว สำบายติ
เราอั่นย่างบ่แข็งแรงนะ
อืม
คอยเฮ็ดหม้องใกล้ๆงอกๆแงกๆเฮ็ดได้
ผู้ใดเฮ็ดคู่แปลงผักให้ซั่นแม่
อันพ่อใหญ่ยงตัวเฮ็ด
โอ
เทิง้ข่อยเฮ็ดนั่นล่ะ
ว้าคือขยันเฮ็ดเถอะ
ขุดนานพักหมู่วานก็ขุดกับบ้านได้สองแปลงเด้
อืม
อืม
เป็นไง
ปลูกผักขายพร้อมบาดนี้ฝันต่องวดแล้วบ่แม่
แล้วก็นั่งจ้ะ ฝันฝันแล้วจ้าฝันว่าอั่น มีผู้เฒ่า เอาปลาทูมาให้
อืม
ที่ห่อใส่กระดาษ ห่อมาให้เอานั่งกัน เอาอั่นปลาทูไปกินได้อสั่น วันนี้เพิ่นก็เลยค่อยไข่ออกมันมีสองโตววันนี้
อืม
อันเด้โตวที่สามบัดนี้มีสามโตว ค่อยเลยแปลใส่ว่า ปลาก็เป็นแปดว่าสั่น
แปด
อืม
แปดหนึ่งแม่
ปลาทูสามโตวก็สามแปดว่าสั่น
สามแปด
จ้า
อืม
กับสามเจ็ด
อ
สามืแปด
ม
อันปลาทูมันตายแล้วก็
สามเจ็ด
ตีใส่ สามศูนย์ นำ ปลาทูสามตัวมันตายเนาะ
อืม ครับ
ตีใส่สามศูนย์นำ
สาม สามแปดสามเจ็ดสามศูนย์
บาดนี้ที่แรกเห็น เห็นปลา สองตัว เห็นปลาทูสองตัวคนละว่าตัวที่สามเด้สั่น บาดนี้เลยเห็นสามตัวก็เลย ตีใส่สามสองนั่นจ้ะ
สามสอง แล้วก็สามสองสามตัวเลยแม่
ฮะ
สามตัวตัวใด
สามตัว พ่อใหญ่นั่น ฝันเด้เนี่ย พ่อใหญ่เป็นผู้ฝันคืนนี่ละ
โอ้คุณพ่อพ่อพ่อเป็นคนฝัน
จ้ะ จ้ะแล้วนอนหลับอยู่ตะวันแม่หุ่มเฮียแล้วเรากดซอดซอดซอดอยู่
อืม
โอ้
แล้วฝันหุ่มเฮียขึ้นแล้วว่า โอ้ย สิเป็นหนึ่งเข้าเดี๋ยวนี้ละว่าสันแล้วว่า
ครับ
อันเราฝันว่าอันมีผู้มาอัน มีผู้มาอันบอกไว้หนึ่งเขาว่าสัน
ครับ
มันตีห้าแล้วยี่สิบสี่นาทีว่าสันเพิ่นว่า วันนี้ลุกขึ้นมาก็ว่าเบิ่งนาฬิกาเจ้าดู <laughs> ก็ว่าจั่งซี้
อืม
มันตีสามบัดนี้ ก็เลยว่าซื้อล่องเบิ่งว่าซั่นมีเพิ่นมาบอกเลขว่าซั่น
อืมเขาบอกว่าตีห้ายี่สิบสี่นาทีแล้ว
ว่า จ้าเป็นหนึ่งเข่าวางที่
ให้มานึ่งข้าว โอ้
จ้า
แต่จริงๆตีสาม
จ้า
เอาสิบ่หา
ตื่นขึ้นมา
อืม
สองสี่บ่
ตีจ้า
อืม
สิเปลี่ยนจั่งซั่นตัว
อืมสามตัวหาสองสี่
ห้าสองสี่
วันนั้นคันซับหกประตูก็
ตัดไป
สองสี่สองห้าสี่ห้าจ้ะ
ตัดเอาเนาะ
ห้าสี่จ้ะ
สอง
โอ
สามตั้ว
สี่
ขนาดคุณแม่บ่คันเห็นหงไปได้ปลูกผักเลยนะพี่น้องเนี่ย
คันซื้อสามตัว
มองไม่ค่อยชัดใช่ไหมครับแม่
มองบ่เห็นหงหมู่บ้านก็เดินกันอยู่
จ้ะค่อยค้ำเอาค่อยเฮ็ดเอาแล้วจังสิแล้ว
โอ้
ปีนี้มันนั่นยากได้เกี่ยวเขาคือปีค่อยได้ขายแล้วเด้
อืม
ตัดไปขาย
ปีอันซ้ำนี่เด้เอาไปขายแล้ว
จ้ะ
ป๊าดปลูกดกเลยนี่มันบ่
ได้ขายหลายงวดแล้วไหม จ้ะ
อ่าเราปลูกได้ไปขายพุ่นเด้อพี่น้อง
ทั้งกินทั้งขายแล้ว
อืม
หนึ่งสุหลานกินปีนี้เพราะตั้งใจต้องเฮ็ด
โอ้ยถูกเลขทุกงวดนี่ก็เนอะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ได้ทุกงวดเลยบ่ครับ
ได้ทุกงวดแต่ว่าบ่ได้หลายได้เที่ยละอั่น ใบสองใบจังซี้แหม
โอ
จ้ะ
้
อันบ่พอสิได้เฮ็ดหยัง <laughs> มีแต่ซื้อกินสู่ลูกสู่หลานกิน
มีแต่บอกชาวบ้านเขาอย่างนี้แหละครับแม่
จ้ะ จ้ะ
เขาเขามาขอกันหลายไหมครับแม่
ก็ยังดีเนาะ
แถวแถวบ้านเนี่ยครับ
มาอยู่ล่องอั่นอยู่กับบ้านเขาเจ้าก็ถามเข้าไปในบ้านจั่งซี้เขาเจ้าย่างมาถามโลด
โอ
ตัวใดยายดว้ง ซุมซื้อก็ถูกนำซุมบ่ซื้อก็บ่ถูก จั่ง <laughs> ซี้ล่ะโอ้ยจะบอกข้อยอยู่ข้อยบ่ถูกข้อยบ่ได้ซื้อเพิ่นว่า
ยกโซ่แน่แม่
ครับ
จ้ะ
แม่เห็นหงบ่ เห็นบ่มันยกกระดาษโซ่แน่นี่นี่นี่ลูกเล่หายแล้วเราบ่ค่อยเห็นเลยพี่น้อง
ฮะ
อื
ยกทางไหน
ม อ่าทางนั้นแหละครับแม่
แม่นบ่
หันหันปีนใส่
อ่าแม่
เลขตัว
เออเออ
อ่าแม่
ใหญ่
นั่นน่ะละ <laughs> เราบ่ค่อยเห็น
มองไม่ค่อยเห็นนะครับ
<laughs> เบิ่งตัวเลข
อืมก็เอา
ครับผม
มันมาเด้อพี่น้องวัดนี้เรียกตนแม่ดวงเพิ่นมานี่
จ้ะ
เพิ่นก็มาให้แนวทางเนาะค่ะเพิ่นก็ มองบ่ค่อยเห็นปานใด
งวดนี้งวดที่ห้าใช่ไหมครับแม่
จ้ะจ้ะ
งวดนี้งวดที่ห้านะครับสำหรับแม่ดวงนะครับ
จ้ะ
สามแปดสามเจ็ดสามศูนย์สามสอง สามตัวก็คือห้าสองสี่นะครับ
จ้ะ
เป็นเลขความฝันใช่ไหมครับแม่
เป็นเลขความฝัน
อืม ที่ว่าถูกจนได้สร้างบ้านนี่จริงไหม
จริงจ้ะ
โอ้
ลูกได้ซอยหมื่นหนึ่งจ้ะ
ที่เหลือเป็นเงินถูกเลขทั้งนั้นเลยเหรอครับแม่
จ้ะ
โอ้ นะครับเป็นความฝันของแม่ดวงนะครับผมคนแก่เนาะอยู่บ้านนะครับ
จ้ะ
ก็ไม่ไม่รู้จะมีรายได้ต้องอาศัยตรงนี้แล้วแม่เนาะ
จ้ะ
ครับได้โชคได้ลาภนี่แหละครับผมได้ต่อเติมบ้านได้ปลูกของมีทุนปลูกของปลูกฟักทอง
จ้ะ
ไปขายด้วยนะครับ
จังได๋
แนวทางของแม่ดวงแม่ดวงเฮงนะครับผม ฝันเป็นออก <laughs> ตัวที่แม่ชอบเป็นพิเศษนี่ตัวไหนครับแม่ครับ
จ้ะ
มักเป็นพิเศษตัวไหนแม่
ตัว สามแปด
สามแปดบ่ครับ
สามแปด
มักสามแปดกับ สามศูนย์นี่ล่ะ
สามแปดกับสามศูนย์นี่ใช่ไหมครับ
จ้ะ
แม่ดวงนะครับผม
ถ้าเน้นว่า
เน้นคือสามแปดกับสามศูนย์
<laughs>
อืม
ชอบเป็นพิเศษนะคะมื้อนี้ก็
จ้ะ
มีโอกาสได้มาสัมผัสแม่ดวงเนาะคะก็ขอบคุณแนวทางหลายๆค่ะ
ครับ
ให้โชคให้มาน
ครับ
ให้โชคให้หมานทุกคนเด้อจ้ะ
สิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่แม่เนี่ย
จัก อั่น มันก็ใกล้มื้อกันลางเที่ย
ใกล้มื้อจังมาเว้ากันใหม่
อื
จ้ะ
มครับแม่
เนาะมาถามกันเบิ่งใหม่
จั่งหนึ่งคืน
แม่
ว่าฝันดีบ่เนาะ
เลขออก จ้ะ จั่งคืนเลข
แม่ขอขอกระดาษหน่อยครับ
สิออกจั่งมื้ออื่นนี่ก็ฝัน
เราบ่เห็น
แม่มอง
ลางเที่ย
แม่
หง
ร่มแม่มองไม่เห็น
ไม่เห็น
จ้ะ
โอ้เป็นหยังดอกอะ
อ่ะ
ค่ะเอาจังใดก็ขอบคุณคุณแม่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จ้ะ
ครับขอบคุณครับแม่ครับมาขอ้ขอกระ
ชอบจังตามเด อค่ะ
นะครับแนวทางของแม่ดวงนะครับผมประจำงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมเป็นแนวทางความฝันนะครับผม กับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ